วันนี้แม่บ้านได้มะเฟืองจากสวนมาครับ เป็นเรื่องเลย เลยต้องมาทำไปไม่ใช่ซื้อแหนมเนืองมาฝากให้น้องๆกินครับ เพราะอยู่กรุงเทพมะเฟืองหายากครับอ่า อันนี้แหนมเนืองซื้อมานะครับ ไม่ได้ทำ เออนั่นนะซื้อมา ส่วนได้ผักจาก สวนมานิดหน่อยครับ ใบชะพู เยอะที่สวน กับใบอะไรนะแม่ อะไรนะเขาเรียกอะไรนะแม่ ใบชะมวง อ่าแม่บ้านเตรียมให้น้องๆครับ มียำแหนมชุด แล้วก็ แหนมเนืองชุดหนึ่งครับ ผักเยอะมาก มีบางส่วนเด็ดมาจากสวน อ่าเอา อ่า เอาตะแก้วนั่นแหละ เนี่ยน้ำน้ำผลลงนี้ก็พอดีใส่อะไรนะ
แต่นี่ไง
อ่าเข้าไปเลยนั่นแหละ
สบาย